สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการหารายได้จาก Shopee นะครับ โดยเราไม่ต้องลงทุนเลยนะครับ เพียงแค่เราแชร์ลิงก์เราก็จะมีรายได้เสริมเข้ามาแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะมีวิธีการสมัครยังไงบ้าง ขั้นตอนต่างๆ จะเป็นยังไง ซึ่งคลิปนี้ผมได้ทำคลิปไว้อย่างละเอียดไว้ให้แล้วนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มสมัครกันเลยนะครับ ก็ให้เราเข้าไปที่แอป Shopee นะครับ แล้วก็ให้มาแตะที่คำว่าฉันนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราเลื่อนขึ้นมานะครับ ตรงนี้จะมีคำว่าโปรแกรม Affiliate นะครับ ให้แตะเข้าไปนะครับ จะมีตัวเลือกอยู่ 2 ตัวนะครับ ให้เราเลือกไปที่ Influencer Program นะครับ แตะสมัครเลย หลังจากนั้นนะครับให้มาแตะที่คำว่าสมัครเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เรามากรอกข้อมูลของเราลงไปให้เรียบร้อยนะครับ ก็ให้เลือกเป็นรายบุคคลนะครับ หรือใครที่เป็นองค์กรก็เลือกเป็นองค์กรนะครับ ก็ให้กรอกชื่อนามสกุลคำนำหน้านะครับ ประเทศนะครับ จังหวัดที่อยู่รหัสไปรษณีย์หมายเลขเบอร์โทรศัพท์นะครับ อีเมลนะครับ ให้กรอกลงไปให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เรากรอกอีเมลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากดคำว่าส่งรหัสนะครับ เพื่อรับรหัสทางอีเมลนะครับ แล้วก็นำรหัสที่ได้ทางอีเมลนะ มากรอกที่ช่องนี้นะครับ ส่งมาแล้วนะครับ ให้เข้าไปที่อีเมลนะครับ หลังจากที่กรอกรหัสที่ได้รับทางอีเมลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้แตะคำว่าต่อไปนะครับ เมื่อเราเข้ามาอยู่ในหน้านี้นะครับ ให้เราเลือกช่องทางที่เราต้องการจะโปรโมทนะครับ ก็ให้เราเลือกโซเชียลมีเดียที่เรามีช่องทางอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Instagram Facebook TikTok Twitter YouTube นะครับ ก็เลือกหมวดหมู่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้นะผมจะเลือกเป็น Facebook นะครับ แล้วก็ให้ทำการกรอก URL ของ Facebook ลงไปที่ช่องนี้นะครับ หลังจากที่กรอก URL ของ Facebook ลงไปเรียบร้อยแล้วนะ หรือว่า URL ของโซเชียลที่เรามีนะครับ ก็แตะคำว่ายืนยันนะครับ แล้วก็กดดำเนินการเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างโซเชียลที่เรามีกับแอป Shopee นะครับ แตะดำเนินการนะครับ แล้วก็เลือกเพจที่เราต้องการจะเชื่อมโยงนะครับ โดยสามารถเชื่อมโยงได้ทั้งเพจส่วนตัวนะครับ แล้วก็เพจ Facebook ทางการนะครับ ซึ่ง Facebook ตอนนี้นะครับก็มีโหมดมืออาชีพนะครับผมสำหรับท่านใดที่เปิดโหมดมืออาชีพอยู่นะครับ ก็สามารถนำมาใช้ได้นะครับ แตะนะครับ แล้วก็แตะถัดไปนะครับ แตะคำว่าเรียบร้อยนะครับ แล้วก็แตะคำว่าตกลงนะครับ ต่อมานะครับ ระบบก็จะให้กรอกข้อมูลต่างๆ ลงไปเพิ่มเติมนะครับ ต่อมาก็มาเลือกโซเชียลมีเดียหลักของเรานะครับ แตะตรงนี้นะครับ ก็จะมีตัวเลือกให้อยู่นะ ผมจะเลือกเป็น Facebook นะครับ แล้วก็ให้มาเลือกจำนวนของ Follow ของเรานะครับ ตรงนี้มีเท่าไหร่นะเลือกได้เลยนะครับ น้อยกว่า 1,000 นะครับ มากกว่า 1,000 ถึง 5,000 นะครับ 5,000 10,000 นะฮะ ไปจนถึง 1 ล้านก็มีนะครับผม ก็ลองเลือกในช่วงที่เรามี follower อยู่นะครับ ต่อมานะครับ ก็ให้เรามาเลือกหมวดหมู่เฉพาะนะครับ ซึ่งจะเป็นหมวดหมู่ที่เราถนัดในการที่จะโปรโมทนั่นเองนะครับ ก็ลองเลือกดูนะครับว่าเป็นหมวดหมู่อะไรนะครับผม เดี๋ยวเลือกเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านนะครับ สามารถเลือกได้อีกนะครับ มือถืออุปกรณ์นะครับ อาหารเครื่องดื่มนะครับ แม่และเด็กนะครับ แล้วก็สัตว์เลี้ยงนะครับ ของใช้ในบ้าน ประมาณนี้นะ กดเสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็มาเลือกประเภทของ Affiliate นะครับ ก็มีให้เลือกหลายอย่างเลยนะ แต่ในคลิปนี้น่าจะเลือกเป็นสื่อบล็อกเกอร์โซเชียลนะครับ ตรงนี้ระบบก็จะถามนะครับว่าคุณรู้จักโปรแกรม Shopee Affiliate ได้อย่างไรนะครับ ก็สามารถเลือกได้เลยนะครับว่าเรารู้มาจากช่องทางใดนะครับ เราสามารถกรอกรหัสอ้างอิงได้นะครับ โดยมาแตะที่คำว่าการแนะนำเพื่อนโปรดใส่รหัสอ้างอิงนะ แล้วก็มากรอกเลขที่อ้างอิงตรงนี้นะครับ ก็ฝากเลขที่อ้างอิงนี้ไว้ด้วยนะครับ สามารถนำเลขที่อ้างอิงตรงนี้ไปกรอกได้เลยนะครับ หลังจากที่เรากรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรามาแตะที่คำว่าส่งนะครับหลังจากที่เรากดลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบก็จะแจ้งว่าขอบคุณสำหรับการสมัคร เราได้รับการลงทะเบียนของคุณแล้ว และทีม Shopee จะทำการตรวจสอบ โดยกระบวนการนี้จะใช้เวลาไม่กี่วันเท่านั้น ปกติแล้วเราจะตอบกลับคุณภายใน 7 วันทำการ และแจ้งเตือนจะถูกส่งไปที่อีเมลของคุณนะครับลองกดกลับไปที่ Shopee ตอนนี้นะครับลองกลับไปที่ฉันนะ ลองเข้าไปดูทีนึงว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ ไปที่โปรแกรม Affiliate นะครับ โอเคถ้ายังขึ้นแบบนี้นะครับ ก็ให้เรารอกระบวนการตรวจสอบของ Shopee นะครับ ซึ่งจะไม่เกิน 7 วันนะครับ เดี๋ยวเราลองกลับไปที่อีเมลกันนะครับ ว่ามีอะไรเข้ามาหรือเปล่านะครับ มีอีเมลจาก Shopee นะครับ ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว Shopee Affiliate Thailand นะครับ อีเมลแจ้งว่าเรียนคุณ การลงทะเบียนของคุณได้รับการตอบรับและได้รับการตรวจสอบโดยทีม Shopee กระบวนการนี้จะใช้เวลาไม่กี่วัน โปรดมั่นใจได้ว่าเราจะตอบกลับภายใน 5 วันทำการ หากคุณมีคำถามใดๆสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ affiliate_th@shopee.com นะครับผมอันนี้ก็เป็นอีเมลตอบรับจากระบบ Affiliate ของ Shopee นะครับ ก็ให้เรารอนะครับ ไม่เกิน 5 วันนะ เดี๋ยวก็จะมีการตอบกลับมานะครับ ว่าเราจะมีสิทธิ์สร้างรายได้จาก Affiliate ของ Shopee หรือเปล่านะครับ ผ่านไป 4 วันสามารถสมัครเป็น Affiliate กับ Shopee ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าสมัครผ่านเนี่ยจะเป็นยังไง และหลังจากที่สมัครผ่านแล้วจะต้องทำอะไรต่อบ้างไปดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่วิธีการเช็คผลก่อนนะครับ ให้เราเข้าไปที่แอป Shopee นะครับ แล้วก็มาแตะที่คำว่าฉันนะครับ แล้วก็ให้เลื่อนขึ้นมานะครับ แตะไปที่โปรแกรม Affiliate นะครับ ถ้าเข้ามาแบบนี้นะครับ หมายความว่าเราสมัครเป็น Affiliate กับทาง Shopee เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการสำคัญต่อมานะครับ นั่นก็คือการตั้งค่าเพื่อเอาไว้รับเงินนั่นเองนะครับ ให้มาดูทางด้านล่างตรงนี้นะครับ แตะไปที่คำว่าบัญชีผู้ใช้ แตะไปที่คำว่า Payment Setting ให้ทำการตั้งค่าการชำระเงินทั้งหมดให้เรียบร้อยนะครับ ซึ่งจะมีด้วยกันทั้งหมด 3 ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกก็จะเป็นข้อมูลของเรานะครับ ขั้นตอนที่ 2 ก็จะเป็นข้อมูลธนาคาร ขั้นตอนที่ 3 ก็จะเป็นข้อมูลภาษี เดี๋ยวมาดูวิธีการกรอกกันเลยนะครับ ก็ให้เรามาทำการกรอกคำนำหน้านะครับ ชื่อจริง นามสกุล เบอร์โทรศัพท์ แล้วก็ที่อยู่นะครับหลังจากที่กรอกข้อมูลส่วนที่ 1 เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้แตะคำว่าต่อไป ในขั้นตอนที่2นะครับ จะเป็นข้อมูลธนาคารนะครับ ให้เรามาทำการเลือกธนาคาร กรอกชื่อสาขาธนาคาร ชื่อบัญชีธนาคาร หมายเลขบัญชีธนาคาร และให้ทำการอัปโหลดรูปหน้าบัญชีธนาคารของผู้รับผลประโยชน์นะครับ หรือว่าหน้า Book Bank นั่นเองนะครับ หลังจากที่เรากรอกข้อมูลธนาคารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้มาแตะที่คำว่าต่อไป ในขั้นตอนที่ 3 นะครับ ให้เราทำการกรอกข้อมูลภาษีนะครับ ในช่องแรกตรงนี้นะครับ ให้เราทำการอัปโหลดรูปภาพบัตรประจำตัวประชาชนลงไป แล้วก็ทำการกรอกหมายเลขประจำตัวประชาชนผู้เสียภาษี หรือว่าหมายเลขบัตรประชาชนของเราลงไปนะครับ และในส่วนตรงนี้นะครับ คุณทำการจดทะเบียนภาษีหรือไม่นะครับ ตรงนี้ก็ตอบว่าไม่นะครับ และในขั้นตอนของการกรอกข้อมูลภาษีนะครับ ก็อย่าลืมนะครับทำการตรวจสอบข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับ ว่าเรากรอกถูกต้องหรือเปล่านะครับ หลังจากที่เราตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราทำการกดส่งนะครับ แตะไปที่คำว่ายืนยัน ส่งข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ แตะไปที่คำว่าโอเค ระบบก็จะแจ้งว่าตอนนี้กำลังตรวจสอบข้อมูลอยู่นะครับ ก็เรารอผลการตรวจสอบนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็สามารถเริ่มแชร์ลิงก์ต่างๆ ที่อยู่ในแอป Shopee ได้เลยนะครับ และสำหรับลิงก์ที่จะใช้ในการแชร์เพื่อสร้างรายได้นะครับ เราก็สามารถ Copy ลิงก์จากหน้านี้ได้เลยนะครับ สามารถรูดมาดูข้างล่างตรงนี้ได้นะครับ จะมีสินค้าให้ได้เลือกหลากหลายเลยนะครับ เมื่อเราแชร์แล้วนะครับ เราก็จะมีรายได้โผล่มาที่ช่องตรงนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งรายได้ตรงนี้นะครับ เราสามารถเข้ามาเช็คได้ทุกวันเลยนะครับ อย่างเช่นสินค้าตัวนี้นะครับ เป็นหม้อชาบูนะครับ หม้อมินินะครับเอาลองแตะเข้าไปดูนะครับ อย่างหม้อชาบูอันนี้นะครับ ก็จะมี rate บอกอยู่นะครับ สินค้าเนี่ยราคา 127 บาทนะครับ ค่าคอมมิชชั่นโดยประมาณนะครับ จะอยู่ที่ 8 บาท 26 สตางค์นะครับสำหรับวิธีการแชร์ลิงก์เพื่อหารายได้นะครับ ก็ให้มาแตะที่คำว่าแชร์เพื่อสร้างรายได้นะครับ กดคัดลอกข้อมูลนะครับ รูปภาพตรงนี้เราก็สามารถเซฟได้ด้วยนะครับ กดมาที่รูปเซฟตรงนี้นะครับ เซฟรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราออกไปนะครับ เข้าไปที่โซเชียลที่เรามีนะครับ เราก็สามารถนำลิงก์และก็รูปภาพมาโพสต์โปรโมทได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปที่เราเซฟมาจาก Shopee นั่นเองนะครับ แล้วก็มาแตะวางข้อมูลนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่เรา Copy มาจากทาง Shopee นะครับ เพื่อให้เนื้อหามีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น เราสามารถแก้ไขข้อความได้นะ แต่ลิงก์ตรงนี้เราไม่ต้องไปแก้นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะทำการกดโพสต์นะครับ เพื่อทำการโปรโมทในช่องโซเชียลของเราได้เลยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ และถ้าหากว่ามีคนคลิกผ่านลิงก์นี้และทำการซื้อสินค้า เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นนั่นเองนะครับ สำหรับวิธีการสมัคร Shopee Affiliate ก็ง่ายๆแบบนี้นะครับ และสำหรับท่านใดที่อยากมีรายได้เสริมพิเศษดีๆแบบนี้นะครับ สามารถแตะลิงก์ที่คอมเมนต์แรกเพื่อเข้าไปสมัครได้เลยนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับ ถ้าหากท่านใดมีคำถามมีข้อแนะนำหรือว่ามีข้อสงสัยตรงไหนนะครับ สามารถพิมพ์พูดคุยกันไว้ได้ในคอมเมนต์นะครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆคลิปดีๆ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ